สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะยินดีต้อนรับสู่รายการ Take Care ดูแลกันและกันนะคะ รายการที่มีสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะในทุกๆวันค่ะ โดยบอลลุงเบลลีสค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง ห้า วิธีง่ายๆ ในการเช็คแนวกระดูกสันหลังว่าผิดปกติหรือเปล่านะคะนะคะสำหรับวิธีแรกค่ะเพื่อนๆคะก็คือดูจากระดับหน้าอกทั้งสองข้างค่ะสำหรับผู้หญิงเนี่ยนะคะก็ดูที่ nipple หัวนมของเรานะคะ ผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะคะ ดูที่ระดับหัวนมเช่นเดียวกันนะคะคราวนี้นะคะวิธีที่สองก็คือดูที่ไหล่ค่ะเพื่อนๆนะคะซึ่งใน การเช็คสอบแบบนี้ค่ะถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะคะเพื่อนๆอาจจะตั้งกล้องก็ได้ค่ะแล้วก็ถ่ายรูปตัวเราเวลาเรายืนตรงแขนแนบข้างลำตัวเนี่ยค่ะไม่ต้องเกร็งทำเปิดไหล่สบายๆนะคะแล้วก็ลองดูจากรูปถ่ายค่ะให้รูปถ่ายระนาบเดียวกับลำตัวนะคะว่าระดับไหล่ของเราเนี่ยตรงกันหรือเปล่านะคะถ้าระดับไหล่ไม่เท่ากันนะคะเออจริงๆลุงอยากแนะนำให้ถ่ายด้านหลังคือปกติเวลาเราเช็คกับลูกค้าที่มาให้เราวิเคราะห์หลังเนี่ยนะคะเพื่อนๆเราก็จะถ่ายภาพด้านหลังค่ะคราวนี้เวลาถ่ายภาพด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นไปได้สำหรับเราที่ถ้าถ่ายเองนะคะตั้งกล้องเองเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะถอดเสื้อผ้าได้นะคะ ด้านบนของเราเนี่ยนะคะจนถึงบริเวณบั้นเอวนะคะคราวนี้ก็จะดูได้ว่าไหล่ทั้งสองข้างเท่ากันไหมมีรอยนูนนะคะ ไม่เท่ากันหรือเปล่าตรงบริเวณสะบักทั้งสองข้างนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะวิธีที่สามก็คือดูว่าตัวเราเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งหรือเปล่านะคะ การที่เรายืนแล้วก็ถ่ายรูปหลังเนี่ยค่ะก็จะสามารถเห็นได้เช่นเดียวกันว่าเราตัวเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งหรือเปล่านะคะวิธีที่สี่ก็คือก้มไปข้างหน้าค่ะเพื่อนๆโดยการก้มแล้วเอามือเนี่ยแตะที่พื้นนะคะแล้วก็ดูค่ะดูอันนี้อาจจะต้องให้คน ข้างนอกดูมากกว่าอีกคนดูให้เราว่ากระดูกบริเวณหลังเนี่ยค่ะมันโหนกนูนไม่เท่ากันหรือเปล่านะคะคือเวลาคนที่มีปัญหากระดูกสันหลังเบี้ยวเนี่ยค่ะ ลักษณะการนูนบริเวณหลังเนี่ยจะไม่เท่ากันนะคะแล้ววิธีที่ห้านะคะก็คือดูที่สะโพกค่ะเพื่อนๆนะคะว่าสะโพกสองข้างเราเท่ากันหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ถ่ายภาพได้เช่นเดียวกันนะคะนี่คือห้าวิธีง่ายๆค่ะในการเช็คสอบว่าแนวกระดูกสันหลังเนี่ยเราตรงไหมนะคะก็ลองไปเช็คดูนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆคิดว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากในวันนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะแล้วเราจะส่งมอบข้อมูลที่เป็นข้อมูลสาระดีๆเช่นนี้นะคะในตอนต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ